คือกายป่วยใจเราอย่าป่วยแค่นั้นแหละนะ ร่างกายมันก็ธาตุสี่ใช่ไหมแต่ว่าถ้า ไอ้รูปป่วยถ้าน้ำมันป่วยด้วยเนี่ยมัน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  ลำบากมากนะ ทีนี้ว่า ของเรามันก็ไม่ได้เป็นการที่รักษามันมันเป็นการที่เราไปดูแลทรีทเมนต์แต่ว่า แต่ว่ามันก็สามารถที่ว่ามันยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่กว่าการที่เราไปดูแลรักษาแบบ ที่เรา เป็นอยู่ทุกวันนี้ด้วยซ้ำไปนะ ก็ก็เป็นกำลังใจให้ให้อาจารย์นะครับเพราะว่าร่างกายของอาจารย์เนี่ยมันมันมันเสียหายไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง สมมุตินะถ้ามันเสียหายมากๆอะสามสิบให้มันเสียหายไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ ครึ่งร่างกายเราเนี่ยให้มันเสียหายไปเลยเนี่ยก็มันก็ยังรักษาได้มันยังมีพลังงานที่ดีๆอยู่เนาะ นะเพียงแต่ว่าเราทำนั่นแหละที่ผมบอกนะทำให้ว่างๆเราไม่ต้องมีอัตตาลดลดอัตตาตัวตนเราไม่มีเราแล้วก็ไม่มีเขาไม่ไม่มีการที่ ที่จริงแล้วร่างกายนี่มันก็มันก็ไม่ใช่เราด้วยซ้ำไปฮะนั้น เราไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไรแค่นั้นแล้วเดี๋ยวพอมันว่างนั่นแหละเดี๋ยวพลังงานเขาจะทำงานได้เต็มที่ถ้าเราไม่ว่าง เรามีการปรุงแต่งความคิดอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นตัวกั้น นะมันเป็นมันจะเป็นบล็อก มันจะไปบล็อก พลังงานนะฮะที่เป็นพลังบวกเป็นพลังกุศลทั้งหลายเนี่ยมันจะทำงานยาก แล้วตอนนี้เรื่องของไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องของกรรมเวรกรรมอะไรต่างๆมันไม่มี นะกรรมทั้งหลายเนี่ยคือกรรมเนี่ยทุกคนฟังด้วยก็ได้นะตรงนี้คือเรื่องของกรรมเนี่ยมันมีกรรมดีกรรมชั่ว กรรมขาวกรรมดำพูดง่ายๆนะ คือ มีกรรมขาวมีกรรมดำแล้วก็กรรมเจือ กรรมเจือก็คือ อ่ามีกรรมดีกรรมชั่วแล้วก็มีทั้งดีทั้งชั่วปนนั่นแหละนะ แต่มีอีกกรรมหนึ่งคือเหนือกรรม เหนือกรรมตรงนี้ก็คือว่า ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน มันเป็นมันเป็นว่างอะนะมันว่าง นั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความว่างนะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความว่างเสียงของมาสเตอร์ที่พูดอยู่เนี่ยก็เกิดจากความที่มันว่างที่มันเงียบ ถ้ามันไม่เงียบเราก็ไม่ได้ยินเสียงนะเสียงเนี่ยมันพูดมาสเตอร์พูดมันออกเป็นคำคำคำไปเสียงก็เกิดมาจากความสั่นสะเทือนของเส้นเสียงแล้วมันก็เป็นคำคำเราก็ฟังเสียงมาสเตอร์ อ่า เป็นคำคำแล้วก็เอาไปปรุงแต่งพอปรุงแต่งเสร็จปุ๊บเราก็เอาอัตตาตัวตนเราใส่เข้าไปในเสียงว่าเออเป็นเป็นเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยนะงั้น เราลดอัตตาลงไปนิดนึงแค่นั้นเองแล้วก็ การทำงานของ ความว่างอ่ะเพราะเขาจะทำงานได้เต็มที่คือธรรมชาติของความว่างนั่นแหละมันจะมารักษาเราได้ด้วยในส่วนหนึ่งนะมันจะมาเป็นเป็นพาหะ เขาเรียกว่าอีเทอร์มันจะเป็นอีเทอร์ที่นำพาไอ้คลื่นพลังจากควอนตัม มันจะนำพาพลังนี้เข้ามาถ้า ถ้าธรรมชาติแห่งความว่างนะ มันทำงานไม่ได้ ไอ้คลื่นตรงนี้มันไม่รู้จะไปยังไง หมายถึงว่า มันไม่ว่างไงมันไม่ว่างอ่าทุกอย่างนะมันมันมาจากความว่างนั่นแหละ
ค่ะ
เสียงความคิดเนี่ยความคิดของเราเองก็แม้แต่ มันก็เป็นธรรมธาตุของการสังขารนะตัวสังขารก็เป็นธรรมธาตุตัวหนึ่งใช่ไหม เวลาที่เราคิด ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็คิดมาจากความที่เราไม่ได้คิดนั่นแหละ ไอ้ตอนที่ไม่ได้คิดก็คือมันว่างๆอยู่ สมมติมาสเตอร์ยกอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งยกปากกาขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนเห็นนะนะทุกเห็น ทุกคนก็จะคิดว่าอ๋อนี่ปากกา มันเป็นยาวๆแบบนี้ฮะ แต่ตอนที่มาสเตอร์ไม่พูดถึงปากกาเนี่ย ปากกามันก็อยู่ที่ว่างๆของมันมันอยู่ในสุญญตาแหละ ความคิดก็เกิดจากสุญญตามันดับไปดับไปที่สุญญตาโลกเราเนี่ยมันก็เกิดมาจากสุญญตาแหละตอนแรกๆมันไม่มี แต่พอมันไม่พอมันเกิดขึ้นมามันมันก็เกิดไม่ว่างขึ้นมา แต่ถ้ามันว่างเมื่อไหร่ไอ้นี่มันก็ดับไปในความว่างแหละแต่นี่ไอ้การที่มันจะดับลงไปในความว่างได้มันต้องมีพลังงานตรงนี้เข้ามาชดเชยให้กับมัน ต้องมาชดเชยพลังงานตรงนี้จะเข้าไปได้มันก็จะมีความว่างอยู่ นะความว่างตรงเนี้ย อะไรที่มันไม่ว่างไอ้สิ่งอื่นๆมันก็เข้าไปไม่ได้ เหมือนกับ รถคันหนึ่งนะ บรรทุกโดยสารคนเนี่ยได้ร้อยคน บังเอิญคนเนี่ย ไปกันแล้วเก้าสิบเก้าคน นี่เราเหลืออีกสองคน เขาบอกบรรทุกได้แค่อีกคนเดียว มันก็ไปได้แค่คนเดียว นะถ้าเราไปสองคนมันแน่นเกินไปแล้วมันรถก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ไม่สามารถที่จะบรรทุกต่อได้ แต่ถ้าเราจะต้องการ บรรทุกคนได้อีก อีกคนหนึ่งไปได้เราก็ต้องเอาไอ้คนในนั้นลงมาก่อนอีกอีกสองคน เพื่อที่จะเราจะได้ขึ้นไปได้สองคน แต่ถ้าเรามีคนอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยอีกยี่สิบคนเราก็ต้องเอาคนลงก่อน อีก ยี่สิบคนใช่ไหมเพื่อให้ข้างในนั้นมันว่างแล้วเราบรรทุกไปได้ก็เหมือนกันในร่างกายเราตอนนี้ถ้ามันไม่ว่าง ทั้งร่างกายทางทางความรู้สึกทางกาย ความรู้สึกทางกายตอนนี้ก็ไม่ว่างถูกไหม ปวดจี๊ดจ๊าดอะไรต่างๆนะมีอาการนุบนับปวด หัวใจเต้นจังหวะไม่ดีอะไรต่างๆนะสมมตินะ อ่ะมันไม่ว่าง ความคิดเราก็ไม่ว่างอีก ทีนี้พลังงานตรงนี้มันจะเข้าไปตรงตอนไหนได้ยังไงมันเข้าไปไม่ได้ ธรรมชาติของความว่างมันมันทำงานไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะให้นั่นถ้าจะให้ตรงนี้มันทำงานได้ผลจริงๆนะมันต้องว่างๆนั่นแหละไอ้ตรงนี้มาสเตอร์ก็บอกกับ ลูกศิษย์ลูกหา ในใน MSR นี่ก็ทุกคนนะ คือ MSR มีสติ ตั้งไว้ รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ MSR แล้วก็ว่างทำงาน เนี่ย เอ็ม เอส MSR มีสติ MSR ว่างทำงานคือทำงานด้วยความว่างนั่นแหละ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่ม
ทำงานด้วยความว่างงานที่ออกมาเนี่ยมันเป็นกุศล
ตอนนี้เพิ่มรหัสไปนะมาสเตอร์
เพราะว่าทำงานด้วยความที่เราไม่ได้มีกิเลสไม่มีความโลภ
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีความโลภความกิเลสทั้งหลายนะไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มีไปโกรธเกลียดไอ้โรคภัยไข้เจ็บอ่ะ เขามาเยี่ยมเยือนเราเนี่ยอ่ะก็ ต้อนรับเขาขับสู้เขาแต่ว่า ไม่ได้ต้อนรับแบบว่าให้เขาอยู่นานๆนะคือต้อนรับพูดคุยเขารู้จักเขา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะนะพอเรามันว่างๆเข้าไป ธรรมชาติของความว่างก็จะมีตัวอะไรเข้ามาแทรกแซงพลังงานตัวนี้ก็จะไปชดเชย ทดแทนแทนที่มัน อันนี้เราใช้หลักการของพุทธศาสนาด้วยนะ หลักการของรูปนามนี่แหละนะเอามาใช้แล้วก็ ใช้พลังงานทาง ควอนตัมตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะที่ หลายคน อยากได้แต่ว่าก็ยังทำกันไม่ได้นะบังเอิญมาสเตอร์ก็ คิดแล้วคิดอีกนะคิดไปคิดมามันก็คิดได้นะว่าอ๋อเราต้องแปลงพลังงานตัวนี้ให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ก่อนอะไรเงี้ย ใช้คลื่นพลังงานแบบนี้แปลงเป็นแบบนี้แล้วใช้คลื่นสนามแม่เหล็กใช้คลื่นพลังน้ำลมดินน้ำลมไฟอะไรต่างๆเนี่ยทำให้มันเหมาะสม ทำบริเวณนี้ให้มันเหมาะสมนะ ให้มันสามารถ จูน resonance พลังตรงนี้เข้ามาได้แล้วก็กระจายออกไปให้กับทุกๆคนณตอนนี้นะ นั้นทุกคนตอนนี้นะถ้าร่างกายยังเหลือ นะมากกว่า มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็แน่ทุกคนก็ เตรียมตัว ชัยโยกันได้ นั้นมาสเตอร์คิดว่าทุกคนเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็เกินห้าสิบอยู่แล้ว ใช่ไหมไอ้คนที่ป่วยอะนะ นั้นทุกคน ป่วยมาสเตอร์ว่าป่วยไม่มากหรอก นะ
อือฮึ
อันนี้คือกำลังใจนะที่ว่ามันทำงานแบบนี้แบบนี้เครื่องทำงานแบบนี้ แต่เรา ส่วนใหญ่เราเนี่ยใจถ้ามันเต็มร้อยอะถ้าใจเต็มร้อยนะ หายทุกคนเลยนะ อ่ะคุณจะจำมีอะไรไหม